อ๋อ เออเออ
ทำอะไร
สวัสดีครับวันนี้ก็ เบิร์ดโบพาเที่ยววันนี้ก็คือว่ามา กบ อะไรวะ ไก่อบฟางนะครับเพื่อนๆ อืม นี่ครั้งแรกนะ ของอันนั้น
ไม่รู้จะกินดีป่ะนะทำครั้งแรก
อ้าวมันต้องแน่นอนอยู่แล้วครับความอร่อยมันต้องมาก่อน ไม่ต้องแม่ เฮ้ย อร่อยตอนนี้นะนะ เดี๋ยวดูกันนะ
ตีนไม่มิดอะ
ปล่อยนี่ครับ ติดตามช่อง YouTube หรือว่าอะไรด้วยนะครับเพื่อนๆ ทำไหม โอ้แป๊บเดียวแม่จริงๆคอยดูนะ โอ้ ไก่ล้มแล้ว
หาไม้มาค้ำไป กว่าจะได้กินนะคะ ลำบากยากเย็นมาก
ครั้งแรกครับไก่อบฟาง ให้เพื่อนๆคนที่ติดตามผม จะได้รู้ว่ามันคือ ไก่อบฟางแท้ๆ นี่มันคือไก่อบฟางนะ แต่ไม่ใช่ฟางอบไก่ อ๋อมันคือ คือฟางอบไก่นะเพื่อนๆ
<laughs>
อ้าว ไม่ใช่พ่อต้องรอก่อนให้มัน บึบบับ กี่นาทีเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไม่มีที่เขี่ยอีกไม้เมยโอ้ตายแล้ว แน่นอนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยสุกแน่นอนแม่เชื่อเบิร์ดดิ ได้กินแบบอร่อยเหลืองอ่อยยิ่งกว่าไก่อบโอ่งอีก แล้ว
นี่
มาแล้วครับทุกคน คนที่ติดตามหรือว่าอะไรนี่ดูเลยนะครับ ว่าไก่อบฟางครั้งแรกว่าเป็นยังไง ของเบิร์ดไลน์ หรือว่าเบิร์ดโบพาเที่ยวนะครับเพื่อนๆ